สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ เดี๋ยวนี้ครับเราจะมาดูวิธีการติดตั้งโปรแกรม teamviewer นะครับ อันดับแรกนะครับ เปิดไปที่เว็บไซต์ team online thailand dot com นะครับ สะกดอย่างนี้ครับ T E A M online thailand L A N D นะครับ .com ครับ แล้วก็คลิกตรงที่โปรแกรม teamviewer ครับ ให้ท่านคลิกที่ตรงนี้ลิงก์นี้นะครับ สาเหตุที่ให้ดาวน์โหลดจากอย่างนี้เป็นเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไป search จาก Google นะครับ ถ้า teamviewer ของท่านเวอร์ชันสูงกว่าของผมเนี่ยนะครับ ผลก็คือจะทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถที่จะรีโมทเข้าไปติดตั้งหรือแก้ไขโปรแกรมให้กับท่านได้นะครับ เพราะฉะนั้นคลิกดาวน์โหลดจากลิงก์นี้ หรืออีกสักอีกสักครู่หนึ่งเนี่ยนะครับ ผมก็จะทำลิงก์สำรองให้นะครับ พร้อมทั้งวิธีติดตั้ง teamviewer นะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นถ้าใครมีโปรแกรม teamviewer ที่เวอร์ชันสูงกว่านะครับ ก็สามารถไปเอา teamviewer ของท่านออกก่อนนะครับ คลิก Start แล้วไปที่โปรแกรมนะครับ มองหา teamviewer ครับ ของผมเวอร์ชันแปดนะครับ ก็คลิกที่ uninstall teamviewer แปด Remove and setting ไปด้วยเลยก็เรียบร้อยครับ อันนี้ถอนการติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ก็จะดาวน์โหลดมาใหม่ คลิกที่ลิงก์นี้ครับ แล้วก็คลิกดาวน์โหลดครับ อาจจะมีหน้าโฆษณาขึ้นมาบ้างนะครับ ก็ปิดไปเลยครับ เมื่อคลิกดาวน์โหลดแล้วนะครับ เราปิดหน้าโฆษณาไปเลยครับ โอ้โฆษณาเยอะมาก เดี๋ยวผมทำลิงก์สำรองให้ท่านดีกว่า นะครับ ก็ใส่โค้ดครับ ตามที่เราเห็นครับ แล้วคลิกดาวน์โหลด ครับมาแล้วครับ teamviewer setup th dot exe dot exe นะครับ บันทึกแฟ้มครับ เรียบร้อยครับ ก็เปิดโฟลเดอร์ที่บรรจุอยู่นะครับ